สวัสดีครับวันนี้น้องโปรดภาคินมาที่ไหนครับ ที่
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์งูครับอยู่ใกล้ๆบ้านน้องโปรดนิดเดียวเองขับรถ20 นาทีก็ถึงแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยใช่
นะ
เป็นรูปงูเลยใช่ไหมครับ ก็ซื้อตั๋วไงดูก่อนว่าความสูงเกินแล้ว ความสูงเกินต้องจ่ายตังค์ก่อน เรามาซื้อบัตรนี่ซื้อตั๋วมาแล้วครับ ปลดไปเร็ว แล้วระวังรอนะครับต้องรอเจ้าหน้าที่เรียกเขาให้เขาเป็นรอบๆครับ โอ้ งูยักษ์เลย โอ้ไปจับงูยักษ์เหรอไปเดินดูดิ เห็นปะเห็นงูใส่แว่นปะ โอ้เห็นงูใส่แว่นปะ เนี่ย เห็นปะงูใส่แว่นน่ะ เห็นเปล่า งูใส่แว่นไหมครับ เนี่ยมีเกมงูด้วย เนี่ย เกมงูปลดขึ้นไปดีนะเขาให้ขึ้นไปได้ ขึ้นไปดิขึ้นไปข้างหลังอะแล้วพ่อถ่ายให้ว่ามันโดน งูยักษ์อ่ะขึ้นไปดิเร็วขึ้นไปเลย กล้าขึ้นเปล่า กล้าขึ้นเปล่า กล้าขึ้นมาลูก
ถ้ามันเจองู
ไม่กล้าเหรอ เนี่ยเกมงู
เอา ค่ะ
ให้เดินไง นี่เราเข้ามาแล้ว เป็นอุโมงค์
แล้วมันมีอะไร
เราประตูเปิดก่อนลูก
มีอนาคอนด้า
เดี๋ยวดูซิข้างในมีงูอะไรบ้าง
แม่เลยอะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมสวนสยามเซอร์เพนทาเรียม
มาแล้ว
สวัสดีครับ ผมไกด์บีมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติ ซึ่งระหว่างทางทุกท่านจะได้พบเห็นกับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด และความสวยงามของธรรมชาติ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือ อย่าทำร้ายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พบเห็น ว่ากันว่านะครับ ป่าแห่งนี้มีเทพอารักษ์คอยคุ้มครองอยู่ เอาล่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ
ประตูเปิดแล้วเข้ามาแล้ว งูอะไร
เอาจริง
นี่ไงงูเปิดดูงูดิงูออกมาจากโพรงออกมานี่ เห็นปะ เนี่ย นี่ครับ หนูร้องเลย
หลังจากที่ลูกงูออกมาจากไข่นะครับก็จะทำการเรียนรู้การเคลื่อนที่รูปแบบต่างๆนะ
โคตรดูงูเลื้อย เห็นปะงูเลื้อยเต็มเลยนี่
การเคลื่อนที่รูปแบบแรกนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบส่ายลำตัวนะครับจะมีพบเห็นได้ทั่วไป
โคตรดู โคตรสังเกตดูงูเลยนี่ดูเขาทำเห็นปะ เห็นไหมครับ
ทางด้าน
โอ้ งูเลื้อยมาเต็มเลยโคตรดูงูตัวใหญ่นี่งูตัวใหญ่เลยดูนี่
เปลี่ยนลำตัวนะครับ การเคลื่อนที่แบบนี้จะทำให้เขาเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ และลดการเสียดสีของหน้าท้อง
เข้ามาแล้วเข้ามา
นั้นก็เป็นการเคลื่อนที่แบบขึ้นตรงนะครับ
นี่เราเข้ามาในท้องงูเหรอ
จะพบเห็นกับงูที่มีลักษณะ
ตัวอะไรห้างมันเริ่มเลย
กลัวไม่รู้กลัวทำไมเล่า
ไม่ต้องกลัวลูกไม่มี ใช่เปล่าใช่ยีราฟเปล่า
หลังจากที่ลูกงูลอกคราบแล้วก็จะ ทำการล่าเป็นครั้งแรกครับเป็นผู้ถูกล่าต้องเป็นผู้ถูกล่าด้วยนะครับ
โคตรดูหางโคตรดูหางงูกระดิกนี่
เดินดูเดินไปดูไม่ต้องกลัวลูก
นะครับดูหางงูกระดิกดูหางงูกระดิกนี่งู
เดี๋ยวแม่จับได้ไหม
งูหางกระดิ่ง
ให้แม่จับไหม
ไม่ต้องกลัวมันงูปลอม งูปลอม กลัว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 
กลัวงูอีก
นี่ครับเขาจำลองมาเป็นงูหางกระดิ่งกระดิกได้ติ๊ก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 
นี่ก็จะเป็นเกล็ดแบบต่างๆของงูนะครับมีทั้งหมด 3รูปแบบนะครับ
นี่คือ นี่เกล็ดงูจริงอ๋อ
เกล็ดแบบสัตว์ก็จะมีประโยชน์มากกับงูที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง
โคตร นี่เดี๋ยวเราเข้าไปในท้องงูกัน
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปท้องงูกันเออพี่เขาไม่กลัวพ่อลองเดินเข้าไปดูสิ
พี่เขาไม่กลัวเลย
ถ่ายรูปป่ะพ่อถ่ายรูปให้เอาไหมครับ
หลังจากถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราจะไปในท้องงูกันนะครับ
เราต้องเข้าไปดูเดี๋ยวเขาข้างในเขามีอะไรให้ดู เข้าไป <laughs> เอาแล้ว เข้ามาในท้องงูแล้ว
มันจะเข้าแล้วก็จะมีความนิ่ง
โคตรลองจับดิเนี่ยโคตรลองเดินดิข้างล่างนิ่มมากพื้นนิ่มๆอ่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น
ในท้องงูนิ่มๆที่เขาบอก
VTR การของงูเขานะครับ งูเขาสามารถอ้าปากกว้างได้ถึง180 องศาเลยนะครับส่วนคนเรามีได้เพียง
นี่ดูอะไรอ่ะ โอ้ รัด งดรัดงูชั่วคราวอ๋อที่แบบว่าให้
อันนี้ก็เป็นปอดของงูนะครับ
เอามือแย่เข้าไปดูว่างูรัด
ปอดงูมีเพียงข้างเดียวนะครับแต่ว่าแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนหน้าและส่วนหลังนะครับ
แน่นขนาดไหนตอนนี้เขา งดนะครับเขากันโควิด นี่อวัยวะเพศงูนะเพิ่งเคยเห็นมีสองแฉก เห็นไหมครับ นี่เราเข้ามานี่งูจริงนะครับดู
เป็น งูเขียว หางไหม้ท้องเหลืองนะครับ อยู่ตรงพุ่มไม้สีแดงครับผม
ตัวนี้อยู่ไหนนี่ไงตัวนี้ตรงนี้โคตรเห็นไหมนี่ นี่นอนอยู่ตรงนี้
ตัวนี้มีพิษร้ายแรงมากเลยนะครับ
มันพิษมีพิษสีแดงวงกลมสีแดงมีพิษ
ไหนอะตรงไหนอะ เต็งอยู่ไหนอะ
อันนี้ตรงไหนอันนี้งูอะไรงูเขียวหางไหม
ไหนอะ
ใช่ครับ
ใครเจอมั่งงูเขียวหางไหมอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็นงูเขียวพระอินทร์นะครับผมทำการล่อนได้นะครับ
หาไม่เจออ่ะ
เต็งงูเขียวหางไว้อยู่ไหนอะ
เขาอยู่ตรงพุ่มไม้สีแดง
หาไม่เจอมันพรางตัว อ๋อนู่นไง
แล้วก็น่าจะมีอีก2-3ตัวนะครับ
นู่นไงนะเอาแอบอยู่
แล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อตัวเล็กมากเลย
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
อันนี้คนไทยถูกกัดเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับผม
มีพิษร้ายแรงครับงูเขียวหางไหม้ ตัวนี้ นี่ งูอะไรไม่รู้ปดดูหนูดิหนูเขาเอาหนูให้มันกิน
อันนี้เป็น อยู่ด้านขวามือครับผม
ติ๊กติ๊กติ๊กแต่มันยังไม่กินมันคงอิ่มแล้วมันนอนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตอนนี้ไป
น่ะเห็นไหม มันนอนอยู่บนนู้น
ไม่ออกครับผม
นี่ไง อันนี้มีพิษนิดนึง
อันนี้สีเขาจะคล้ายๆกับ
นี่นะ
งูเขียว
พอเห็นไหม
เขียวหนังไหมครับ อันนี้เป็นงูลายสอนนะผม มันจะชอบอยู่ตามแหล่งน้ำครับกินกบเป็นอาหาร
งูลายสอนมีพิษหน่อยสีเหลืองนู่นไงโคตรเห็นไหมสีน้ำตาลนู่นน่ะ
อันนี้เป็นงูเต้าไฟนะครับ
ที่เขาเปิดอะไรไม่รู้
ใช่ครับ
ไม่รู้เขามาเช็คเลยไม่รู้ เช็คอุณหภูมิพี่เช็คอุณหภูมิโคตรดูนี่
อันนี้ท้องป่องๆเขาเพิ่งกินไข่ไก่มานะครับ
เห็นปะ
เป็นงูแส้หางม้า
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยงูแส้หางม้า
ตัวนั้นก็จะเป็นงูป้องทองนะผม จะพบเจอได้ทางภาคใต้นะครับ
อันนี้งู ป้องทองนี่โคตรอยู่นี่โคตรอยู่นี่
จะมีนิสัยที่ดุร้ายนะ
นี่มันลอกคราบเหรอ
เหรอ
มันลอกคราบเหรอ
งูทางมะพร้าว
งูแกล้งตาย ใช่ปะพี่เบน
มันคนละตู้กัน งูมันนอนขดอยู่
อันนี้เป็น Western hognose นะ
กำลังหันมาหาโมเลย
งู hognose ก็จะมีจมูกที่เชิดขึ้นนะครับ
มีพิษอ่อนสามารถเลี้ยงได้นะครับงูตัวนี้
จมูกเขาจะคล้ายๆกับหมูนะครับ
ตัวนี้
ตัวใหญ่มากเลยอะพ่อ
หันหน้า
หันหน้ามามองพี่ตัวเบ้อเร่อเล
ตัวนั้นเป็นโซนงูพิษร้ายแรงนะครับ
ย
เขากระปกเลือดนะครับ
ดูดิใช่ไหม
เป็นงูกระปะครับตัวนี้
อ๋องูกระปะ
จะชุกชุมทางภาคใต้นะ
กัดแล้วเลือดมันจะ
ใช่ครับทำให้เนื้อตายได้
อันนี้งูเฮ้ยนี่
ไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ย
ใช่นี่ไง
อันนั้นเป็นงูแมวเซานะ
งูแมวเซา
อุ้ยโคตร
คนไทยมีความเชื่อว่าถูกกัด
ไอ้นี่งูเห่านะครับ
เสียงฉกเขาจะดังเหมือนครับ
งูเห่าเผือก
ตอนนี้ก็เป็นเสียงขู่ครับ
มันไม่แผ่แม่เบี้ยโหดโอ้
เป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงพิษมันใช่ไหม
ใช่ครับ
คราบเนี่ยอ๋อนี่งูพ่นพิษ
แต่พิษมันตรงไหน
นี่ไงครับกระจกเนี่ยเห็นไหมเป็นน้ำเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ เคยดูสารคดีสามเหลี่ยมเพราะว่า
อันนี้งูด้วยกันบ้าง
ลายสวยมากเลย ตัวมาทางนี้ บัว
โอ้ย
อันนี้
อันนี้จงอางโอ้อยู่ตรงนู้น มันแอบอยู่นู่นดำๆนู่น โอ้มาดูตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้มาดูตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยงูจงอาง
ยาวมากเลย
งูสีสวยไหมครับ
ไม่มีพิษ
นี่สีสวยไหมอันนี้ไม่งูไม่มีพิษ
หายใจ
นี่อันนี้นอนอยู่นี่ เห็นไหมครับ
ตอนนั้นน้ำอ่ะ
น้ำไว้ให้มันเล่นไง ให้มันเล่นนี่ไม่มีพิษเลยเนี่ย แต่ลายมันน่ากลัวนะ ลายมันน่ากลัวนะนี่ดิตัวเล็กตัวเล็กแต่ยาว เห็นไหมตัวเล็กแต่ยาวเห็นปะ อันนี้ตัวอะไรสีดำงูอะไรก็ไม่รู้นู่นแอบอยู่ตรงนู้นไง โอ้นี่เราเจออนาคอนดา อนาคอนดา เราดูมุมนี้ว้าวใต้น้ำ โอ้ โหนี่มันกินโปดได้เลยนะโปดดูหัวมันเดี๋ยวพ่อพามดูหัวมัน นี่หัวมันอยู่นี่ นี่ เห็นไหม อุ้ย ใหญ่มากอ่ะ นอนนิ่งเลย ไม่เห็นเหมือนในหนังเลย
น่ารัก
ในหนังพ่อเคยดูอ่ะในหนังมันเลื้อยเร็วมากแต่ตัวจริงมันนอน ไหน
ตัวหนึ่ง
ใช่ตัวนั้นนอนอยู่บนขอนไม้ตัวนั้นดูดิสีทอง
เหมือนน้ำดีมเลย
เนี่ย แต่มันไม่มีพิษตัวเนี้ย
แอบบีม
มันแอบแต่มันไม่มีพิษ
มันชอบเล่นแอบมันบิงบอก
นี่พวกตัวนี้มีสองตัวเลยขึ้นกำแพง เลยขึ้นกำแพงกระชูคอยไหม ปวดดูนะงูงวงช้าง ชอบอยู่ในน้ำ
นี่ค่ะตอนนี้สิ
อะไรอะ อะไรอะงูแช่แข็งงูแห้ง <laughs> งูตักแห้ง <laughs> ก็ดู
ทำไมไม่นี้ได้ตัว
นี่งูเห่างูเห่าลูกงูเห่าตัวเล็กแต่เขามันแต่มันตายแล้วเขาเลยเอามาใส่โหลไว้ให้คนดูไงครับ นี่งูแมวเซา
ตายยัง
ครับ นี่ไงนี่หนังงู เขาลอกหนังงูมันออกไงแล้วเอากระดูกมาโชว์แต่เอาหนังมันดองไว้ นี่ถุงน้ำดีมัน ไข่ กลางดองใสโอ้เจ๋ง นี่หัวใจงู นี่ไข่งู โทษในงูเห่า พวกนี้มันแผ่แม่เบี้ย มันแผ่แม่เบี้ยเห็นไหม เนี่ยนะมันโดนกัดตายนะไอ้พวกเนี้ย ตายมากอ่ะ
ตัวนี้อยู่ไหน
กลัวไหม
ตัวนี้อยู่ไหน
หลังจากดูงูเสร็จแล้วเรามาดูโชว์กันครับ พวกคอยดูนะเดี๋ยวพี่เขาจับงูโชว์ เดี๋ยวพี่เขาจับงูเห่าโชว์นะโอ้โห โคตรนั่งคู่กับแม่ปุ๋ย ตรงนั้นเขาห้ามนั่งเขากากบาทนั่งตรงนั้นนะถูกต้องแล้วครับ ระวังรอ ระวังรอเดี๋ยวเรานี่ รอครับรอ
ที่นั่งได้เลยค่ะแรง
มาแล้ว
ขอความกรุณาอย่าลุกจากที่นั่ง และต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมรับชมการแสดงการโชว์ได้เลยค่ะ
กดดู มาแล้ว
ไปถ่ายรูปเชิญได้เลยนะคะ งูที่ทุกท่านอยู่ตรงหน้านี้คืองูเห่า
กดดู
งูเห่าเป็นงูพิษที่อันตราย
อุ้ย นั่น
สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย งูชนิดนี้มีสถิติการกัดคนตายมากที่สุด
อืม
โดยพิษของมันจะส่งผลต่อระบบประสาททำให้เป็นอัมพาตชั่วคราว และหยุดหายใจในที่สุด
อุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูหมองูจับงูทุกท่านได้ถ่ายรูปกันนะคะ งูเห่าจะข่มขู่ศัตรูหรือป้องกันตัวเองโดยการชูคอขึ้น
โหอันตรายนะเด็กๆน้องๆดูไว้นะครับอันตรายมากนะ
และแผ่แม่เบี้ย ฉกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว งูจะมองเห็นสิ่งเคลื่อนไหวที่อยู่ตรงหน้า
โปรดเห็นไหม หนูเห็นไหมลูก
แล้วฉกเข้าไปหาอย่างรวดเร็วนะคะ
คุณจะไป
เรามาดูหมองูจับงูทุกท่านได้ถ่ายรูปกันค่ะ
อุ้ยโอ้โห อืม
ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
อืม จะแบบเล่นในน้ำหรือจะเล่นบนบกครับ
อะไร
อันนั้นเล่นบนบกที่มีล้ออ่ะมีล้อเล่นบนบก เราชอบอันไหนหนูหยิบเลยลูก ไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่
เรามาคาเฟ่งูนะครับ ดูครับ นี่งูที่ป๊าสามารถจับเล่นได้นะครับ มา เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน มาเดี๋ยวโปจะสู้กับงูนี่ดูงูเฮ้ยนี่มันงูจงอางนี่นะ งูปลอม เนี่ยงูปลอมงูจงอางปลอมไปดิไปจับดิ โอ้ยยังจับเลยนี่ดู เอาดิลงไปดิ ปลดน้ำตรงเนี้ย ทำเหมือนพี่คนเมื่อกี้ที่จับมาไปนั่งตรงนู้นก็ได้นั่งตรงต้นไม้อ่ะไม่ต้องกลัว กลัวเหรอ กลัวอะไรเอาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้เอาไหมโอเค โอ้โหไม่กลัวร้อนกันเลยทีเดียว อ่ะ ร้อนไหมอ่ะลองดูสิ ร้อนไหม ร้อนไหม ไม่ร้อนโอ้โหแดดเปรี้ยงขนาดนี้ไม่ร้อนได้ไง อยากเล่นใช่ไหมครับ อีกทีหนึ่งไหม อีกทีหนึ่งอ่ะแล้วเราต้องล้างมือด้วยนะ สูงดิสไลเดอร์นี่สูง โอ้โห หลังจากนั่งกินอาหารที่คาเฟ่นาคา เสร็จแล้วนะครับนี่เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ โปรดเราทำไปไหนกันครับกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับสนุกไหมลูกวันนี้ สนุกมาก โอเค โปรด bye bye เพื่อนแล้ว bye bye ดีๆสิให้มา bye bye ดีๆสิครับแล้วบอกเพื่อนต้องบอกเพื่อนว่าไง บอกเพื่อนว่าไง
กดไลค์นะกดไลค์กดแชร์แล้วนะกด subscribe ใช่ปะ
ทำหน้าตาโลกอย่าง เย้ <laughs> โอเค bye bye โปรดทำมาสวัสดีครับเพื่อนก่อนสวัสดีครับ